ครับก็สวัสดี น้าๆนะครับ ที่ชอบตกปลากันทุกท่านนะครับ หรือว่าน้องๆนะครับ พี่ๆนะครับ ก็เช้านี้นะครับ ช่อง Get Gay Channel นะครับ จะมาทำคอนเทนต์พิเศษนะครับ ปกติทำแต่รถมอไซค์นะครับ ก็ แวะมาตกปลานะครับ ก่อนเข้าทำงานสัก 20 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าเราจะมี ช็อตเด็ดๆให้ชมกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ได้นะครับ ได้ตัวนะครับ โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับช็อตนี้ ช็อตนี้โดนนะครับ มาแล้วนะครับช็อตนี้ ช็อตนี้นะครับ โดนจนได้นะครับ ช็อตนี้สวยๆนะครับ ครับช็อตนี้สวยๆ นะครับมีอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้กัดไปแต่ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเรามาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหม โดนนะครับ โดนนะครับ โดนอีกตัวแล้วครับ โดนอีกตัวแล้วครับ Headshot ครับ Headshot กันไปเลย ครับไก่โอก นี่โดนมุมปากพอดีนะครับ ไซส์สวยนะครับไซส์เท่ากันเลย นะครับก็ไซส์นี้นะครับ ไก่โอกตัวเดิมนะครับไก่โอกตัวเดิมอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆเดี๋ยวเรามาถ่ายช็อตภาพนิ่งกันนะครับ ไก่โอกนะครับเต็มปาก
ครับผมสำหรับช่อง Get Gay Channel ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอ ลาไปก่อน สวัสดีครับ